เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะคะแบบฝึกหัดที่ 1.7 เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ข้อที่ 4 นะ เขาบอกว่าจงแสดงสมการพหุนาม จงแสดงว่าสมการพหุนาม x กำลังสองลบ x บวก i บวก1เนี่ย เท่ากับ 0 มี i เป็นคำตอบ แต่ลบ i ไม่ใช่คำตอบ พร้อมทั้งอธิบายว่าผลที่ได้ขัดแย้งกับทฤษฎีบท 13 หรือไม่เนาะ อ่ะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมาดูเนาะว่า ไอ้เจ้าทฤษฎีบท 13 เนี่ยเขากล่าวว่าอะไร อ่ะ โดยที่ทฤษฎีบท 13 นะคะ ตามในหนังสือกระทรวงเนี่ย กล่าวว่าถ้าจำนวนเชิงซ้อน อ่ะ ถ้า z จำนวนเชิงซ้อนขอแทนด้วย z เนาะ เป็นสมการ เป็นคำตอบของสมการพหุนาม พหุนาม ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวน ที่มีสัมประสิทธิ์ เป็นจำนวนจริงเนาะ เป็นจำนวนจริง แล้ว คอนจูเกตของ z เนี่ย จะเป็นคำตอบของสมการพหุนามนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีบท 13 เนาะ ถ้า z เป็นคำตอบของสมการพหุนาม โดยที่สัมประสิทธิ์ของสมการพหุนามนั้นเนี่ยเป็นจำนวนจริง แล้วสังยุคของ z จะเป็นคำตอบ ทีนี้อ่ะ เราทิ้งทฤษฎีบท 13 ไว้ก่อน เรามาลองแสดงตามที่โจทย์สั่งก่อนเนาะ ก็คือโจทย์จะให้บอกว่ามี i เป็นคำตอบเนาะ เวลาเราเจอว่าแบบเฮ้ยมีอะไรสักอย่างเป็นคำตอบ เราก็ลองแทน x เนี่ยด้วยจำนวนนั้นเลย ก็คือสมมติมี i เป็นคำตอบใช่ไหมคะ เราจะทำยังไง เราก็จะแทน x เนี่ยเท่ากับ i เนาะ ลงไปในสมการอันนี้เลย ฟึบ เราก็จะได้ว่ามันเป็น x กำลังสองเนาะ ก็เป็น i ยกกำลังสองเนาะ ลบ x ก็คือลบ i บวกกับ i บวก1นะคะ โดยอย่าลืมว่า i กำลังสองของเราเนี่ย ก็คือลบ1เนาะ อันนี้เป็นสมบัติของ i ปกติ ที่ยังไงต่อมันตัดกันได้ไหม ก็พบว่ามันตัดกันได้เนาะ ลบ1ตัดกับบวก1แล้วก็ i ตัดกับ i ก็จะเท่ากับ0จริงๆนะคะ แสดงว่า i เนี่ยเป็นคำตอบของสมการเนาะ i เป็นคำตอบ ทีนี้ อ้าว แล้วลบ i เนี่ยเป็นคำตอบหรือเปล่าถูกไหม แล้วก็ลองมาแทนดูว่ามีลบ i เป็นคำตอบ เราก็จะได้ว่าให้เราเนี่ยแทน x เนาะเท่ากับลบ i แทน x เป็นลบ i เนาะก็จะได้ว่า x กำลังสองเนาะก็เป็นลบ i ยกกำลังสองลบ i ลบ x ก็เป็นลบของลบ i เนาะแล้วก็บวก x บวก1นะบวก i บวก1เนาะลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เท่าไหร่เนาะเราจะได้ว่ามันก็คล้ายๆกับ i ยกกำลังสองก็คือลบ1ถูกป่ะทุกคน ปึ๊บอันนี้ได้ลบ1แล้วทีนี้ลบ1สามารถตัดกับบวก1ได้นะคะปึ๊บปึ๊บ แล้วทีนี้อันนี้ลบเจอลบเป็นบวก i บวก i อ้าวแสดงว่าอันนี้เท่ากับ 2i ไม่เท่ากับ0สิ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะรู้เลยว่า ลบ i ไม่ใช่คำตอบของสมการถูกปะ ทีนี้เราได้แล้วเราแสดงตามที่โจทย์ต้องการแล้วว่าเฮ้ยเรารู้แล้วนะว่าสมการพหุนามเนี้ยมี i เป็นคำตอบปุ๊บ และลบ i ไม่ใช่คำตอบถูกไหมคะแล้วทีนี้มันขัดกับทฤษฎีบท13ยังไงเราก็มาลองอ่านทฤษฎีบท13 again ให้มันเคลียร์เนาะแล้วได้ว่าถ้า z เป็นคำตอบของสมการก็คือเหมือนอันนี้เป็น z ถ้า z เป็นคำตอบของสมการแล้วสังยุคของ z ลบ i ใช่ปะก็ใช่อันนี้เป็นเหมือน คอนจูเกตของ z จะเป็นคำตอบของสมการแต่เอามันไม่ใช่คำตอบเพราะว่าในทฤษฎีบทนี้ยังมีข้อเน้นที่ว่าสัมประสิทธิ์ของสมการนี้ต้องเป็นจำนวนจริงถูกปะแล้วนี้มันขัดแย้งยังไงก็ตรงที่ตรงนี้นะคะก็คือตัวที่ไม่ติด x อ่ะมันไม่ใช่เป็นจำนวนจริงเนาะไม่เท่ากับจำนวนจริง ดังนั้นเนี่ย ในเคสเนี้ยเราก็จะพบว่าโอเคเรามันขัดแย้งกับทฤษฎีบท13ไหมคือทฤษฎีบทอะไม่ผิดแต่ว่าตัวโจทย์ของเรามันไม่ได้สอดคล้องกับทฤษฎีบทนะคะ ข้อนี้ก็เป็นวิธีทำข้อนี้เนาะก็อย่าลืมว่าสมมุติเขาให้เฮ้ยอันนี้เป็นคำตอบของสมการอะไรเงี้ยแล้วก็เอาตัวนั้นเนี่ยเท่ากับเป็น x เท่ากับตัวนั้นแล้วก็ลองแทนเข้าไปในสมการเลยเนาะ จบนะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ5เนาะข้อ5เขาบอกว่าจงหาสมการพหุนามดีกรีต่ำที่สุดที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริง สัมประสิทธิ์จำนวนจริงมาอีกแล้วนะ มี1เป็นสัมประสิทธิ์นำ และสอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้เนาะ ดีกรีต่ำสุดด้วยนะ ดีกรีต่ำสุดหมายความว่าอะไรก็คือหมายความว่าเอ้ยไอจำนวนคำตอบที่เขาให้มาแล้วก็ใช้แค่นั้นละกันอย่าไปเพิ่มจำนวนคำตอบให้เขาเพราะถ้าเราเพิ่มจำนวนคำตอบให้เขาเนี่ยลองนึกดูว่ามันก็คือการเพิ่มตัวคูณของ x อะ x ก็จะยกกำลังมากขึ้นทำให้ x เนี่ยมีสัมประสิทธิ์มากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะก็คือเขาบอกว่า -3 2 และ i เป็นคำตอบถูกปะ ง่ายๆเลยก็คือแบบลบ3เป็นคำตอบแบบนี้เราจะได้ตัวคูณเป็นอะไรถูกไหมมันก็คือ x บวก3ถูกไหมคะ เพราะว่าอันเนี้ยลองคิดช้าๆให้เผื่อคนตามไม่ทันเนาะก็คือเป็นเหมือนสมมติ ลบ3เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย x ลบลบ3เนี่ย ก็จะต้องเป็นตัวคูณถูกปะแล้วก็ ลบเจอลบก็เป็นบวกเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น x บวก3ถูกไหมคะส่วน2ก็เป็น x ลบ2ปกติเลย แล้ว i ก็คือเป็น x ลบ i ทีนี้เราจะคูณแค่นี้เลยได้ไหม คำตอบคือเฮ้ยอย่าลืมว่าโจทย์เนี่ยสั่งว่าสัมประสิทธิ์ต้องเป็นจำนวนจริงแต่ทีนี้เราติด i อยู่ถูกป่ะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจากทฤษฎีบท13เนาะ แล้วก็อ้างจากข้อที่แล้วเลยนะคะทบนี่ขอย่อแทนทฤษฎีบทนะคะก็จะได้ว่าเมื่อ i เป็นคำตอบแล้วเนี่ยลบ i ต้องเป็นคำตอบด้วยถูกป่ะ เพื่อให้ สัมประสิทธิ์ของสมการที่เราจะหาเนี่ยเป็นจำนวนจริงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าเราต้องคูณ x บวก i ไปด้วย แล้วก็เท่ากับ0เนาะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือคูณกระจายค่ะแค่นั้นเลยมันก็เป็นเกี่ยวกับการคิดเลขอะไรอีกแล้วเนาะมาก็มาลองกันเลยเนาะก็คูณกระจายอันนี้นะคะก็เป็น x กำลัง2เนาะลบ 2x บวก 3x ถูกปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลบ6เนาะ แล้วก็หลังเนี่ยหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนี่ยก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบ i กำลังสองเนาะเท่ากับ0ซึ่ง i กำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ถูกปะ i กำลังสองก็คือลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นลบเจอลบเป็นบวกเนาะมันก็จะได้เป็น อ่ะคิดก้อนแรกไปด้วยเลยลบ 2x บวก 3x เนาะก็จะได้เป็นบวก x นะคะลบ6แล้วก็ก้อนนี้ได้เป็น x กำลังสองลบลบ1ถูกปะก็กลายเป็น x กำลังสองบวก1เนาะ เท่ากับ0อ่ะแล้วก็คูณต่อนะคะ ก็คือคูณกระจายแบบนี้ต่อก็เอา x กำลังสองเข้าไปคูณก่อนเนาะก็จะกลายเป็น x กำลัง4บวก x กำลังสองเนาะ แล้วก็เอาบวก x เข้าไปคูณเนาะก็เป็นบวก x กำลัง3บวก x แล้วก็ตบท้ายได้เอาลบ6ไปคูณก็ได้ลบ6 x กำลัง2ลบ6เนาะเท่ากับ0ค่ะ ทีนี้ก็คิดปกติเลยก็ดูดีกรีเนาะก็จะกลายเป็น x กำลัง4นะคะ แล้วก็บวก x กำลัง3เนาะ แล้วก็ x กำลัง2มันเป็นบวก1แล้วก็ลบ6ก็จะได้เป็นลบ5 x กำลัง2นะคะแล้วก็เป็นบวก x แล้วก็ลบ6เนาะจะเท่ากับ0อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ของคำถามนี้เลยนะคะก็คือให้หาสมการพหุนามดีกรีต่ำสุดเนาะ ทีนี้สมมติคนแบบเอ้ยเราทำโจทย์ข้อนี้เสร็จเร็วเราอยากเช็คคำตอบจะทำยังไงก็จะบอกวิธีเช็คคร่าวๆให้นะคะก็คือวิธีเช็คเนี่ย เราก็ลองเอาคำตอบอันนี้แทนเข้าไปก็คือถ้าว่างมากเนี่ย ก็สามารถเอาแบบลบ3แทน x แล้วก็เอา2แทนเข้าไปเนาะอันนี้ขอเช็คให้แค่แบบเดียวเอา2ละกันเพราะว่าเราคุ้นชินกับ2ยกกำลังเนาะก็ลองเอา2มาแทนเนาะคือเอา x เท่ากับ2เนี่ยแทนลงไปเราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง4เป็น16เนาะบวก2ยกกำลัง3เป็น8ลบ5คูณ2ยกกำลัง2ก็คือ4แล้วก็บวก x ก็คือบวก2แล้วก็ลบ6เนาะ เท่ากับเท่าไหร่อ่ะก็เป็น16บวก8ลบ20บวก2ลบ6เนาะ ก็ในก้อนบวกเนี่ยเราจะได้เป็น16บวก8 24บวก2เป็น26ถูกไหมคะแล้วก็ลบเป็นลบ20กับลบ6ก็เป็นลบ26ก็เท่ากับ0จริงๆเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า2เป็นคำตอบของสมการนี้จริงๆก็เหมือนเป็นการเช็คคำตอบไปในตัวเนาะก็วิธีทำ ก็คือตามเหมือนเดิมเลยเนาะเอาคำตอบมาติดเป็น x ลบคำตอบอะไรแบบนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลองทำข้อ2นะคะ ข้อ2เนี่ยใช้วิธีเดิมเลยนะแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบโอ๊ยมันซ้ำกี่คำตอบซ้ำกี่คำตอบ อ่ะ เขาบอกว่า 2i และ 5 เป็นคำตอบซ้ำ2คำตอบและ3คำตอบตามลำดับถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า 2i ซ้ำ2คำตอบมันจะได้เป็น x ลบ 2i เนาะคูณกับ x ลบ 2i และ 5 เป็นคำตอบซ้ำ3คำตอบถูกปะก็จะได้เป็น x ลบ5คูณกับ x ลบ5แล้วก็คูณกับ x ลบ5ซึ่งในที่นี้เราจะรู้ได้ว่า5เนี่ยคูณกันยังไงก็กลายเป็นจำนวนจริงอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าเจ้า 2i เนี่ยถึงเราจะมี 2i ถึง2วงเล็บแต่ว่าสมมติเป็น x ลบ b ทั้งหมดยกกำลัง2แบบเนี้ยจะได้เป็น x ยกกำลัง2ลบ 2ab บวก b กำลัง2อะไรแบบนี้ใช่ปะซึ่งก้อนตรงกลางเนี่ยสำหรับก้อนเนี้ยนะยังไงมันก็ต้องติด i ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เราต้องใช้ทฤษฎีบท13มาช่วยอีกแล้วเนาะ ก็ 2i ใช้ทฤษฎีบท13นะคะ จะได้ยังไง ทฤษฎีบท13จะได้ว่า เมื่อ 2i เนี่ยเหมือนแทนด้วย z เนาะ z อันเนี้ยจะเท่ากับลบ 2i นะจะเป็นคำตอบด้วยถูกปะ โอเคเพราะฉะนั้น ก้อนนี้แน่นอนว่ามันต้องคูณด้วย x บวก 2i ทั้ง2อันเลยเนาะ ปึ๊บ หูเลขเยอะมากใช่เพราะว่ามันแบบซ้ำหลายคำตอบถูกปะต่อไปก็เป็นเรื่องการคิดเลขล้วนๆเลยค่ะว่าเราจะคิดเลขถูกไหมอันนี้คูณกันนั่งแบบ7วงเล็บก็เป็น x กำลัง7ถูกไหม มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลองกันหน่อยละ ก็ง่ายๆนะก็คูณก้อนที่มันคูณง่ายก่อนก็เช่นก้อนนี้กับก้อนนี้นะคะหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังจะได้เป็นหน้ากำลัง2ลบ 2i กำลัง2ใช่ปะ ติดกัน2วงเล็บเลยนะ แล้วก็เป็น x ลบ5คูณ x ลบ5คูณ x ลบ5เนาะก็เหมือนเป็น x ลบ5ยกกำลัง3นะคะ ก็มาคิดในวงเล็บกันก็เป็น x กำลัง2ลบ 2i ยกกำลัง2เนาะ ทดให้ตรงนี้นะ 2i ยกกำลัง2มันก็คือ2ยกกำลัง2คูณ i กำลัง2ใช่เปล่าเพราะฉะนั้น2ยกกำลัง2ก็คือ4และ i กำลัง2คือลบ1เพราะฉะนั้น อันเนี้ยจะได้เท่ากับลบ4ถูกปะ แล้วพออันเนี้ยมันจะเป็นแบบลบเจอลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นอย่างนี้เลย สองวงเล็บนี้ก็ยังไปด้วยกันเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ก้อนหลังเนี่ยยกกำลัง3เนาะสูตรคืออะไรเดี๋ยวมาทวนสูตรให้ก่อนก็คือเวลาเจออะไรยกกำลัง3เนาะ a บวก b แล้วกัน จะได้เป็นหน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลังถูกปะบวก3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็ลบ หน้ากำลังหลังกำลัง3เนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรเวลาเจอยกกำลัง3นะคะ เอ้ยต้องเป็นบวกหมดขอโทษค่ะ ถูกปะเป็นบวกหมดถูกไหมเพราะว่าอันนี้มัน บวกกันหมดใช่ เพราะฉะนั้น อันนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนาะ อ๋อแต่ถ้าเป็นลบอ่ะมันก็จะลบตามอันนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะ ทำไม อันนี้แบบไปคูณกระจายแจกแจงเอาเองได้นะคะเพราะฉะนั้นก้อน x ลบ5กำลัง3จะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็จะได้เป็นหน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2เนาะ หลังก็คือ5ถูกปะ แล้วก็บวกหน้า3หน้าหลังกำลัง2ก็คือ25ถูกปะแล้วก็ลบหลังกำลัง3 5ยกกำลัง3ก็ได้125นะคะ นี่ก็คิดเลขต่อไปเลยถูกไหม ก้อนนี้ก็ต้องคิดเลขเนาะ หน้าเหมือนเป็น x กำลัง2บวก4ยกกำลัง2ถูกไหมมันจะได้เป็นหน้ากำลัง2ก็คือ x กำลัง2คูณ x กำลัง2คือ x กำลัง4บวก2หน้าหลังก็คือ2 4คูณ x กำลัง2เนาะมันก็บวกหลังกำลัง2ก็คือ4ยกกำลัง2ส่วนก้อนหลังก็คิดเลขออกมาดีๆก็ได้เป็น x กำลัง3เนาะลบ 15x กำลัง2บวกอันนี้ได้75เนาะ แล้วก็ลบ1ก็จะได้เป็น x กำลัง4บวก 8x กำลัง2บวก16เนาะคูณกับ x กำลัง3ลบ 15x กำลัง2บวก 75x ลบ125เนาะ อย่างนี้เลยเราก็คูณกระจายนะคะอันนี้เลขเยอะนิดนึง ก็อย่าคิดเลขผิดกันเนาะบอกตัวเองด้วยเนาะ <laughs> ปึ๊บกระจายแบบนี้เนาะ ก็กระจายไปทีละก้อนนะคะต้องใจเย็นๆเนาะ ก็คูณเลยมันก็จะได้เป็น ฟึบตรงนี้ใช่ไหม x กำลัง4คูณ x กำลัง3ก็ได้ x ยกกำลัง7เนาะลบ15 x กำลัง2คูณ x กำลัง4ก็ได้ x กำลัง6เนาะแล้วก็เป็นบวก75 x กำลัง5แล้วก็ลบ125 x กำลัง4เนาะ แล้วก็เอา ตัว บวก 8x กำลัง2เนี่ยคูณเข้าไปเนาะก็จะได้เป็นบวก 8x กำลัง5ลบ120 x กำลัง4บวก8คูณ75เนาะก็ได้เป็น8 7 5 6 600เนาะได้600พอดีเลย600 x กำลัง3แล้วก็ลบอันนี้คูณกันเนาะก็จะได้ 1,000 พอดี 1,000 x กำลัง2ก็มาถึงก้อนสุดท้ายแล้วนะคะดีใจมาก16คูณเข้าไปก็ได้เป็นบวก 16 x กำลัง3ลบเอาและคิดเลขและ16คูณ15ได้เท่าไหร่เนาะก็ มันก็คือ240ถูกปะ แล้วก็บวกกับ16คูณ75เนาะก็จะได้เป็น1,200หรือเปล่า 1,200x เนาะแล้วก็ลบตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราขอเช็คแป๊บหนึ่งเนาะ เช็คกับเครื่องคิดเลขเลยละกัน แต่ว่าถ้าไปอยู่ในห้องสอบก็คูณแจกแจงได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้ต้องการความรวดเร็วนิดนึง ก็จะได้เป็น 2,000 เนาะ ทีนี้ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะเหลือแค่จัดแจงให้มันอยู่ในดีกรีที่เหมาะสมแล้วก็ให้คำตอบมันออกมาสวยงามเนาะก็จะได้เป็น x กำลัง7ถูกปะ r กำลัง6มีตัวไหนบ้างก็มีก้อนนี้เนาะ r มีอันเดียวก็เป็นลบ 15 x กำลัง6เนาะแล้ว x กำลัง5ล่ะก็มีอันนี้อันนี้ถูกไหม ก็จะได้เป็น75บวก8นะคะก็คือ83เนาะ83 x กำลัง5เนาะ แล้วก็ x กำลัง4ลบ125ลบ100แล้วก็ แล้วก็หมดแหละ มันก็จะได้เป็นลบ245เนาะ แล้วก็ x กำลัง3ก็ก้อนนี้กับก้อนนี้เนาะก็คือบวก616 x กำลัง3เนาะ แล้วก็ x กำลัง2คือก้อนนี้กับก้อนนี้เนาะก็ได้เป็นลบ1240 x กำลัง2นะคะ แล้วก็จบแล้วก็เป็นบวก 1,200x แล้วก็ลบ 2,000 เนาะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะก็ค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่า คำตอบมันเยอะเนาะเป็นมีทั้ง7คำตอบก็เลยกลายเป็น x กำลัง7ก็ถ้าใครอยากเช็คคำตอบก็ลองไปแทนได้นะคะแทนด้วย5หรือแทนอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ แต่ว่าก็คือเลขเยอะนิดนึงก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความคิดเลขเนาะ ก็หลักการเหมือนเดิมกับข้อที่แล้วเนาะก็คือ เขาให้อะไรเป็นคำตอบแล้วก็ลองเอามายัดเป็นแบบ x ลบก้อนนี้ x ลบก้อนนี้แล้วก็เอามาคูณกันก็จะได้คำตอบที่เราต้องการนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ